ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน 5 วัน 7 วัน หรือว่า 10 วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง ท่านอย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ทำการรับสมัครบุคคล เพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการ วุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือวุฒิปวช และวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส และวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี หลายสาขาวิชา และไม่ต้องผ่านภาคกของกพ.ตำแหน่งแรกที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งวิศวกร เงินเดือน 18,000 บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน 2 อัตรา ประจำสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 2 ปฏิบัติงานที่จังหวัดสุพรรณบุรี และประจำสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 10 ปฏิบัติงานที่จังหวัดอุดรธานี คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมโยธา ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งนักวิชาการแผนที่ภาพถ่าย เงินเดือน 18,000 บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน 1 อัตรา ประจำศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ ทรัพยากรน้ำบาดาล คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ทางภูมิศาสตร์ หรือทางภูมิศาสตร์กายภาพ ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งนายช่างเทคนิค เงินเดือน 13,800 บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน 2 อัตรา ประจำสำนักอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรน้ำบาดาล และประจำสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 3 ปฏิบัติงานที่จังหวัดสระบุรี คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส ในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่ง ดังต่อไปนี้ สาขาวิชาโยธา สาขาวิชาการก่อสร้าง สาขาวิชาสำรวจ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาเขียนแบบเครื่องกล สาขาวิชาช่างกลการเกษตร และสาขาวิชาช่างเทคนิคอุตสาหกรรม ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งช่างเจาะบ่อบาดาล เงินเดือน 11,280 บาท และได้รับค่าครองชีพจำนวน 2,000 บาท รวมเป็น 13,280 บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน 1 อัตรา ประจำสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 3 ปฏิบัติงานที่จังหวัดสระบุรี และท่านต้องได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือวุฒิปวช หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชา หรือได้รับประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า ซึ่งมีความรู้ความสามารถและทักษะในงานที่จะปฏิบัติเกี่ยวกับการขุด เจาะ เป่า ล้าง บำรุงรักษาบ่อน้ำบาดาลไม่น้อยกว่า 5 ปี โดยมีหนังสือรับรองการปฏิบัติงานจากบุคคล หรือนิติบุคคลดังต่อไปนี้ ผู้ได้รับหนังสือรับรองช่างเจาะน้ำบาดาลของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่ยังไม่หมดอายุ หรือข้าราชการที่ปฏิบัติงานด้านการพัฒนาน้ำบาดาล หรือผู้ประกอบการหรือนิติบุคคลที่มีอาชีพเกี่ยวกับการเจาะน้ำบาดาล ทั้งนี้หนังสือรับรองการปฏิบัติงานเป็นไปตามที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกำหนด ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ เงินเดือน 13,800 บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน 2 อัตรา ประจำสำนักบริหารกลาง และประจำกองมาตรฐานคุณภาพน้ำบาดาล คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือวุฒิปวส ในทุกสาขาวิชา ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี เงินเดือน 13,800 บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน 2 อัตรา ประจำสำนักบริหารกลาง และประจำกองมาตรฐานคุณภาพน้ำบาดาล คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือวุฒิปวส ในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่งดังต่อไปนี้ สาขาวิชาการบัญชี หรือสาขาวิชาการเงินและการธนาคาร ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุ เงินเดือน 13,800 บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน 2 อัตรา ประจำสำนักบริหารกลาง คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส ในทุกสาขาวิชาสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัคร สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พศ 2566 ไปจนถึงวันที่ 9 พฤษภาคม พศ 2566 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ค่ะและนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ